เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญย้อนพศนะครับ ออกประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผม อันนี้เป็นบล็อกหน้าแก่นะครับ พิมพ์นิยมหูขีดนะครับผม นี่ด้านหน้า นี่ด้านหลังจะเขียนว่า สองพันห้าร้อยห้า นะครับ แต่เป็นเหรียญย้อนพศนะครับ นี่ ส่องกันดูนะครับ นี่ นี่บล็อกหน้าแก่นะครับ นี่ก็บริเวณหูตรงนี้จะมีขีดนะครับ นี่ครับ เขาเรียกบล็อกหูขีดนะครับ จะเป็นบล็อกนิยมนะครับ นี่ดูนะครับ พื้นเหรียญมีเส้นเสี้ยนนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่จีวรคมชัดมากเลยนะครับ เหรียญนี้ถือว่าติดชัดมากนะครับ นี่คมมากเลย เป็นร่องลึกเลยนะครับ เป็นจีวร นี่ มีเส้นใสปนบนพื้นเหรียญนะครับ เยอะมากนะครับ นี่สังเกตนะครับ ไม้เอกจะไปตรงกับ ช่วงหลังของตัวพอพานนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ เหมือนเหรียญบล็อกนิยมนะครับ นี่ ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นยันห้านะครับ เขียนว่าวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้า นะครับ เป็นย้อนพศ นี่ดูพื้นเหรียญนะครับ จะมีเส้นคล้ายๆเส้นรัศมีนะครับ นี่ ผิวเรียบตึงนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ว่าดูง่ายนะครับ สวยงามมากนะครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยมากนะ ผิวแทบจะไม่เปิดเลยนะครับ นี่หูเหรียญนะครับ นี่มีเนื้อเกินหูเหรียญปิ้นเยอะมากนะครับเหรียญนี้ นี่ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างเป็นขอบข้างปั๊มนะครับ ปั๊มแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่รอยปั๊มนะครับ นี่ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่มีรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ เหรียญนี้ ทันหลวงพ่อสงฆ์ปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ด้วยนะครับ แต่ราคายังไม่แรงนะครับ ชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่หลักร้อยปลายๆนะครับผม น่าบูชาน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ขอบคุณครับ